พู้น มีแต่ขวด อืม นี่เก็บไปถิ้มแล้วจักหน่อย บ่ได้เก็บไปถิ้มแล้วเอาไว้นั่น อ่ามีส่วน กินแล้วลืม ฟรุตตี้ คอแห้งกันนี่เดะ อืม รองท้องไว้ก่อน แดดเด้อ เป๊ปซี่บลู เออ เป๊ปซี่ธรรมดา เอาแม่เอา เอามาเถอะแม่ อืม อือ อืม อืม พู้น น้ำมันรั่ว ฝนตกน้ำรั่วใส่ เปียกหมดญ้อนเลย จักหน่อยไม้ก็สิดอก ไม้ก็สิเสีย รูใหญ่สงสัย <laughs> ปล่องมันว่ามันส่ำนิ้วโป้เลยสงสัย สองหม้องเลยป่ะ ตอนนั้นตอนนั้นหม้องนั้นบ่มี มันมันไหลอาบลงคันแม่นไหลอาบลงมา ตอนนั้นมันปล่องแต่หม้องนี้ มันไหลอาบ รูบักใหญ่เลยเห็นบ่ ต้องได้อันนั้นไปแปะไว้ซะแล้ว กระดาษใสไปแปะ โอ้ มีแต่อันนั้นว่ะ ใยแมงมุมพู้นน่ะ เยอะจริงๆเลย <laughs> แมงมุมก็ได้ อืม ไว้ มีแล้วเบิดแล้ว เอา สั่นขวดก็มี เบิด <laughs> ตายพอดีกินเบิดตายพอดีเลย เก็บไว้มันสิตกแตก เอา สองขวด ไปแล้วสาม เอา สามกัก คาราบาว เดี๋ยวไฟมากวาดออก แมงมุมขายาว อืม มันสิสร้างอาณาจักรมัน นี่เฮ็ดสร้างอาณาจักรบ่ปานบ่มีบ่ปานบ่เห็นเฮา <laughs> อยู่ไสคือหยังแมงอันนั้น แมงขายาวนี่ มันนอนอยู่ มันบ่ได้ตายเด้จักหน่อยมันไต่นี่ดิ แมงขายาว อืมเห็นบ่เดี๋ยวข้อยซูมไปใกล้ๆนี่ดิ้นแนวๆอยู่ แมงขายาว แมงขายาว เอาโอ้ยเอามือไปจับเลยลืมเอ๊ะหาอิหยังไปโอ้ฝีดาษลิงมันมีหยังแบบนี้เว้ยพี่เด้อืมเอาอันนี้เฮาดิแมงขายาวปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวไปซ้ำซูนแห้งไปแล่นจวดโลดเอาเอาไม้ล้างแผลนี่เอาอืมดิเบิดแล้วเดี๋ยวยังเอาไปทิ้งเอามันกอมานำกอมานำมือมีเด้เบิดแล้วละหมดแล้วหมดแล้วมีแล้วมีก็พอตัวบัดเฮา